ตั้งฉากกับอุปกรณ์นะครับเนาะตั้งฉากกับอุปกรณ์ จะเกิดแรงมากที่สุด ดังนั้นเวลาเธอใช้อุปกรณ์ของเธอเนี่ยต่างๆเนี่ยเนาะเวลาการจับของเธอเนี่ย ถ้าเธออยากให้มันเกิดแรงเยอะที่สุดนะครับ ก็คือจะต้องแรงของเธอหรือว่าข้อมือของเธอเนี่ยจะต้องตั้งฉากกับอุปกรณ์ ถ้าเธอจับอย่างเงี้ยโอเค มันก็ตั้งฉากใช่ไหมแรงมันก็เกิดเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเธอจับแบบเนี้ย เนี่ยไม่ใช่ตั้งฉากแล้วกลายเป็นมุมป้านใช่ไหม
ครับ
แรงมันก็จะน้อยกว่า
ใช่ครับ
สุดท้ายเลย ถ้าจับขนาดแบบเนี้ย มันก็เกิดแรงน้อยที่สุดเนี้ยนะครับเนาะเรื่องของวันนี้คือเท่านี้นั่นแหละ โดยการหาแรงวันนี้นะครับเนาะจะใช้สูตร
พีทาโกรัส
พีทาโกรัสพอก่อน ใช้สูตรนะครับเนาะ M เท่ากับ
ไปทำมา เอาไว้ ดูนะ
Oh no บังอีกแล้ว
ในหนังสือมีอยู่นะครับเนาะ
เก่งรู้ไปถ่ายฝั่งนู้นดิ
เดี๋ยวเผื่อ
เห็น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 
M เนาะเท่ากับ F R sin
เออ
theta นะครับเนาะ F R sin theta โดย M คืออะไร
ไอ้หน้าไปยอมเพย
M คือโมเมนต์ของแรงเนาะในหนังสือเธอมีนะครับเนาะ
ไอ้หน้าไปยอมเพย
M คือโมเมนต์ของแรง นะครับ เนาะ ส่วน F ก็คือแรงที่เธอใช้ ดังนั้นเดี๋ยวจะให้เธอกำหนดแรงเองว่าเธอจะใช้แรงเท่าไหร่นะครับเนาะส่วน R คือระยะตั้งฉากจากแนวแรงไปยังจุดหมุน R คือสรุปง่ายๆก็คืออะไร คือความยาวของอุปกรณ์เนี่ยแหละมันยาวเท่าไหร่ นะครับ อุปกรณ์เนาะยาวเท่าไหร่นะครับเนาะเธอก็วัดตามอุปกรณ์ของเธอจริงๆเลยนะครับเนาะจากอุปกรณ์มาถึงแรงที่เธอใช้เนาะเดี๋ยวครูต้นกำหนดเป็นความยาวของอุปกรณ์เลยละกันนะครับเนาะให้เธอวัดมาเลยนะครับ หน่วยเป็นอะไร หน่วยเป็นอะไร
นิวตัน
เมตร
หน่วยเป็น
เมตร
R เนี่ย R นี่หน่วยเป็นอะไร
อ่าน
หน่วยเป็นเมตรใช่ไหม
เมตร
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเธอวัดออกมาเนี่ย ไม้บรรทัดของเธอเธอวัดออกมาเป็นเซนติเมตรเธอต้องเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรให้เรียบร้อยนะครับเนาะจะได้กี่เมตรเธอก็ เปลี่ยนให้เรียบร้อย ส่วนไซน์ธีต้าคืออะไร คือมุมนะครับเนาะมุมที่มัน กระทำกับอุปกรณ์นะครับว่ามันจะตั้งฉากไหมถ้าตั้งฉากก็เป็น 90 ใช่ไหมแต่ถ้าเธอ
ส ส่งสตอรี่จะทำยังไง ดูท่าด้วยดิ
ไม่ต้องการ 90 ต้องการเพิ่มออกมากลายเป็น 120ก็ได้เธอก็ใส่เป็น 120 แต่เธอก็ต้องหามาให้ได้นะ เช่น เธอต้องการหาโมเมนต์ของแรงเนาะสมมติว่าแรงที่กระทำนะครับเนาะแรงที่กระทำเป็น 10 นิวตัน อุปกรณ์นี้ยาวเท่าไหร่อ่ะสมมติว่าเธอวัดออกมาแล้วนะครับเนาะวัดออกมาแล้ว อ่ะคืบหนึ่งเนาะ ก็ประมาณ8
เฮ้ยยอมแปดด้วยไหม
อ่ะ 8นิ้วเนาะ8 นิ้ว8นิ้วเปลี่ยนเป็นเมตรเท่าไหร่
ตามติดชีวิตทุน
เฮ้ยยอมแปดเลยว่ะ
อ่ะสมมติว่า8นิ้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นเมตรเท่าไหร่
8 เมตร
8นิ้ว
8 เมตร
8นิ้วไม่ใช่8เมตร1นิ้วเท่ากับกี่เมตร
นั่นสิ
อ่ะเธอดูไม้บรรทัดของเธอ อ่ะไม่งั้น1นิ้วเท่ากับกี่เซน
3.5ครับ3.5
ฮะ
3.5
3.5 สาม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 ใช่ไหมครับ
2.5 ฮะ
3.5
1นิ้วเท่ากับ 2.5 ไม่เหรอ
ใช่เหรอครับ
2.5 ครับ
ไม่บรรทัดใช่ไหม
ใช่ไหม
2.5 แล้วครับ
ใช่ครับอ๋อ
1 นิ้ว
ได้แล้วครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เนี่ยเท่ากับ1นิ้วเนี่ยเท่ากับ 2.5 เซน ดังนั้น8นิ้วเท่ากับกี่เซน8นิ้วเท่ากับกี่เซน กี่เซน อ่ะใคร8นิ้วบ้าง
โอ้ย
เนี่ย
สี่ครับตอบเลยผมไม่ถึงครับ
<laughs>
เท่าไหร่
สิบสี่ป่ะ
กูมีแต่ 15 นิ้วอะเดี๋ยวห้อง
แปดแปด
อ่ะอดิศรกี่นิ้ว ไม่ใช่อดิศรกี่เซน
อันนี้สอนที่
แปด36 หก
อ่ะ8คูณ 2.5 คูณเลยกดเครื่องคิดเลขโทรศัพท์มี
แปดแปด
เท่าไหร่นะอ่ะ20ดังนั้นก็คือ
หก โอ้โหเก่งจริงเลย
20เซน
เก่งได้ช็อต
20เซนกี่เมตร20 เซนกี่เมตร
ศูนย์ ศูนย์
1เมตรเท่ากับกี่เซน
100เซน
อ่ะ100เซนก็เอามาหาร100ดังนั้นเหลือเท่าไหร่
0.2
0.2
0.2ดังนั้น R ก็จะเป็น 0.2
โอ้โห fantastic
ต่อไปไซน์เท่าไหร่สมมติว่าเรากำหนดอ่ะ120ก็หามาไซน์120เท่ากับเท่าไหร่ในตารางนั้นมี
มาดูดิ
ดูไซน์
120 120
ดู120ก่อน120องศามีไหม
นี่ไง
ถ้าไม่มีก็คือ
ไหน
ลบออกจาก 9
120นะ 120 นะ
10มือ
นะครับ
ให้เอา180ตั้งแล้วลบออก
โอเค
เฮ้ยเจอป่าไม้ว่ะป่าไม้เอน่าจะตึงกับป่าไม้เอ
เหลือเท่าไหร่ครับ เดี๋ยว 90
อะไรเต็มหมด
ก็ต้องเป็น อ๋อเอา90ตั้งแล้วลบด้วย
เย่เจอป่าไม้ว่ะเย่เย่
เอา 180ลบกับ
สตาร์เอ็ก
มุมที่เธอกำหนดอ่ะ
สตาร์บีไวกง
ถือว่า 180อันนี้เป็น120 ใช่ไหม
ไม่ต้องมองเราเศรษฐีละทองเลยโดนพวกกูตบไอ้สัตว์
ดังนั้นก็คือจะเหลือเท่าไหร่
ที่
180ลบ 20 ลบ
เฮ้ยบิเซนชัย
สี่
120เหลือ เหลือ 60ใช่ไหม
ครับ
เหลือ60ดังนั้นก็คือมันก็จะมีค่าเท่ากับ10คุณก็เขียนไม่พออีกเท่ากับ10แล้วก็ 0.2 แล้วก็กลายเป็นไซน์60เนาะไซน์60ซึ่งไซน์60เท่ากับเท่าไหร่ไปดูตรงที่ มุมก่อน ดังนั้นมุม60 60 60อยู่ตรงฝั่ง นี้หมดแล้วมาฝั่งนี้60เท่ากับ 60อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับดังนั้นไปดูไซน์เท่ากับ
0.8 ครับ 0.866
0.86 ก็แทนด้วย 0.86 เลยดังนั้นตรงนี้ก็จะเท่ากับ
เขาให้ดูอะไร
10คูณกับ
เฮ้ยเล่า
0.2 คูณกับ 0.86 ใช่ไหม66ใช่ไหม
เออ อะไรได้ เออละ
แล้วก็หาคำตอบมาคูณกันก็คือคำตอบเลย
เอาได้ต้อง โซเจอ เจอมีอะไรโซเด
เนาะดังนั้น เวลาหาเธอกำหนดออกมานะครับเนาะไซน์เนี่ยจะ ไม่น้อยกว่า90แล้วกันเนาะคงไม่มีใคร
เอโซเด
ขันอย่างนี้มั้งอย่างเงี้ย มีไหมไม่มีเนาะเธอก็คงจะอันนี้เต็มที่ก็คือตั้งฉากนะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะเดี๋ยวให้เธอวาดเดี๋ยวเธอให้เธอ
ไม่มีครับ ครับ
จับกลุ่มนะครับเนาะกลุ่มละ4คนแล้วก็เอาอุปกรณ์นะครับเนาะที่สามารถมี
เจ๊อยู่ด้วย
จุดหมุนได้นะครับเนาะคนละ
เจจริง
อยู่ด้วย
กลุ่มละ
โอเคครับโอเค
1นะครับเนาะห้องเธอ น่าจะมีอุปกรณ์พออยู่นะครับ
มีอันเดียว
เอาเลยเอาอันนี้ วัดจริงๆนะ จับกลุ่มเลยครับ
อ้าวหมาแก่ตามคุณไปว่ะ